เขาได้พัฒนาการเล่นเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของคุณภาพเรื่องของแท็กติก แล้วก็ individual skill ในทุกๆด้านนะครับ ถือว่า เล่นได้ดีมากนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ย ไม่ง่ายเลยที่จะได้แต้มเขาแต่ละแต้ม นะครับ แล้วก็ผู้เล่นของเราเนี่ยต้องใช้ความพยายามและขีดความสามารถเต็มที่เลยครับ กว่าที่จะได้แต้มแล้วก็เอาชนะมาได้ ก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับที่ได้แสดง สปิริตแล้วก็พยายามที่จะร่วมมือร่วมใจกันแก้ไขข้อบกพร่องในแต่ละเซตในแต่ละลูกนะจนสามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งขันได้ ก็เรียกว่าเป็นการแข่งขันที่ยากลำบากมากเกมหนึ่งสำหรับเรานะครับ ในภาพรวม ของทีมเราเนี่ยครับ ยังถือว่าไม่ประสบความสำเร็จมากเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ ในเรื่องของการทำ side out การทำเปลี่ยนเสิร์ฟเนี่ยเราทำได้ไม่ดีโดยเฉพาะเซตแรกนะครับเซตแรกเนี่ยเราเสียกันเองเยอะ แล้วก็เราไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้ มันก็ทำให้เราเนี่ยพ่ายแพ้เข้าไปในเซตแรก ในเซตที่ 2 3 4เนี่ยเราก็พยายามปรับรูปแบบการเล่นของเรานะครับให้ มีความเป็นตัวของตัวเราเองมากขึ้น แต่ว่าก็ยังทำได้ ดีบ้างไม่ดีบ้าง อันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการรับตบและการสกัดกั้นวันนี้เราทำได้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่า พวกพี่ๆที่ลงมาช่วยกันเล่นในเซต2 3 4เนี่ย เขาก็เล่นกันมาเข้าขากันดีนะครับ แต่ก็สามารถที่จะเอาชนะได้ เราคงจะต้องพิจารณาดูเรื่องของ การเตรียมตัวในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมคิดว่าอินโดนีเซียก็ไม่เบานะครับ เราคงต้องวางแผนให้ดี เดี๋ยวขอเช็คสภาพร่างกายแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็คงจะต้องเตรียมตัวเล่นในวันถัดไปด้วยนะครับ เก็บรายละเอียดแก้ไขข้อบกพร่อง เดี๋ยวสักครู่คงจะต้องฝึกซ้อมต่อนะครับ ครับ อ๋อเกมกับอินโดนีเซียเดี๋ยวผมขอดูสภาพร่างกายนักกีฬานะครับ แต่โดยภาพโดยรวมแล้ว นักกีฬาที่อยู่เนี่ยยังมีคนบาดเจ็บบ้างนะครับยังมีคนที่ไม่สมบูรณ์บ้างเมื่อวานนี้ฝึกซ้อมก็เกิดอุบัติเหตุกันนะครับ เราก็ยัง save นุกนิกเอาไว้ยังนุกนิกยังไม่ได้ลงเล่นนะครับ เพราะว่าเขาข้อเท้าพลิกเมื่อวานนี้นะครับ เตยก็ลงมาเล่นยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นัก แต่ว่า timing จังหวะมันก็ดีนะครับ เราขอเช็คสภาพเกมนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยวางแผนการเล่นอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็รูปแบบในการเล่นกับอินโดนีเซียคงจะต้องเป็นหลักๆ คือเน้นเรื่องของการเสิร์ฟในเซตที่4เนี่ยเราเสิร์ฟค่อนข้างจะดี เซตที่ 3 ก็ค่อนข้างจะดี อันนี้ก็คงรักษาไว้นะครับ แล้วก็รูปแบบของการรับตบคงจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งนะส่วนตัวผู้เล่นยังกำหนดไม่ได้ตอนนี้นะครับ ขอเวลาหน่อยครับ
ไม่ว่าที่ใครที่ลงไปทุกคนทำเต็มที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งแรงใจให้เขาให้เขามีความมั่นใจในตัวเองให้เขา ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้ค่ะ แต่ในเมื่อที่เขาอาจจะทำได้แต่ทำได้ไม่ดีพอ เราก็ไม่โทษกันค่ะ เราก็จะไม่มีการ blame กัน เราก็ต้อง support กัน แล้วก็ค่อยมาคุยข้อบกพร่องกันทีหลังค่ะ ค่ะในเกมต่อไปจะเจออินโดนีเซียค่ะ ก็เราต้องเล่นรูปแบบเกมของเราให้ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเลยค่ะ พยายามทำให้เขา เกรงกลัวเราให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วเราก็จะได้เล่นง่ายขึ้นค่ะ
อยากให้พูดถึง เวียดนามหน่อยตอนนี้เขาชนะไปแล้ว3ฟอร์มเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อันนี้หนูก็ยังไม่ได้ดูรูปแบบเกมเท่าไหร่แต่รู้มาว่าชนะค่อนข้างขาดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้รูปแบบเวียดนามค่ะ แต่เราต้องโฟกัสอินโดก่อนนะคะ เราก็เลยแบบยังไม่พูดถึงเวียดนามก่อนตอนนี้ค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็รู้สึกว่าเราได้เห็นข้อผิดพลาดในสำหรับการแข่งขันแมตช์ในอาเซียนของเรานะคะ เราค่อนข้างที่จะ ได้เห็นข้อผิดพลาดของทีมเรา แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาของเกมต่อไปนะคะ ถึงจะเป็นข้อผิดพลาดแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าวันนี้ผิดพลาดไปแล้วพรุ่งนี้สามารถทำให้ดีขึ้นได้ใน 1% ได้เนี่ยชมก็รู้สึกว่าเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมแรกที่เริ่มได้ดีค่ะ
คิดว่าอะไรที่เป็นข้อผิดพลาดที่เราต้องกลับไปแก้ไข
ค่ะจริงๆแล้วก็เริ่มไปถึงเรื่องสภาพจิตใจแล้วก็วันแรกเลยจริงๆเราเห็นความกังวลในผู้เล่นบางคนที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องของเกมที่เราจะเกิดขึ้นในบ้านเราแมตช์ต่อไปก็คือชิงแชมป์โลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นการแบบพัฒนาแล้วก็เติมเต็มกำลังใจความมั่นใจแล้วก็ทุกศักยภาพของทีมเราค่ะเพื่อที่จะไปเล่นแมตช์ชิงแชมป์โลกค่ะค่อนข้างมีโอกาสได้ทำแต้มเองเพราะว่าตัวบล็อกเนี่ยเขาก็จะไปหาตัวตีของเราซึ่งเรามีความรู้สึกว่า จริงๆเราก็ทำแต้มได้ดังนั้นแหละมันเป็นช่วงเวลาฉาบฉวยแล้วก็แต้มสองแต้มในท้ายเกมด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าเล่นไปเราได้แต้มเลยอะไรเงี้ยก็น่าจะช่วยเพื่อนๆได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แต้มก็ไม่เป็นไร